สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตัดทรงนักเรียนด้วยวิธีง่ายๆ หรือวิธีที่เร่งรัดนะครับ ที่เราเรียกว่าการใช้ฟันรองควบคู่ในการตัดทรงนักเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ แนะนำเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับทรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอข้างขวาก่อนแล้วกันเนาะขอข้างขวาก่อนนะครับ เปิดทรงนะครับในลักษณะทรงสูงปกติเลยนะครับ เปิดทรงในลักษณะทรงสูงปกตินะครับ ในลักษณะนี้แนะนำว่าเวลาตัดเดี๋ยวขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ คลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวเนาะนะครับ guideline ทรงนักเรียนจะเป็นในลักษณะของการเฉียงหรือเทนะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งเวลาเราตัดทรงนักเรียนเนี่ยถ้าเราไปตัดบริเวณด้านล่างก่อนเศษผมมันจะตกลงไปที่คอนักเรียนนะครับ จากนั้นจะมีการระคายเคืองนะครับ น้องๆเนี่ยอาจจะแกะเนาะ แกะผ้าพันคอหรือไปเกาได้นะครับอ่าไปแบบรวดเร็วนะครับ ขึ้นไปลักษณะเฉียงในลักษณะนี้นะครับ รอบบริเวณศีรษะเลยนะครับ รอบบริเวณศีรษะเลยนะครับ ขึ้นไปด้านหลังก็ขึ้นไปนะครับ section บริเวณด้านล่างนี้ยังคงอยู่นะครับ เปิดขึ้นไปตรงๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้แนะนำว่าให้เคลียร์พื้นที่เนาะเคลียร์พื้นที่ให้สวยงามนะครับอ่าเงยหน้าขึ้นนิดนึงครับในแบบนะครับช้อนขึ้นไปเหมือนเดิม ถ้าในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าผมที่ยาวแล้วนะครับ ในเรื่องของการทำงานหรือพื้นผมเนี่ยมันจะมองได้ยากมากนะครับ เพราะเราไม่เห็นพื้นผมด้านในนะครับ เราก็จะจำเป็นที่ต้องทำการปอกเปลือกนะครับ หรือนะครับบริเวณที่เราเคลียร์พื้นทรงในลักษณะนี้ก่อนนะครับ จากนั้นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ จะยังถูกจัดใช้อยู่นะครับ ในการทำงานเช่นเคยนะครับ แนะนำยืนเป็นบริเวณด้านขวานะครับ ยืนบริเวณด้านขวาเนาะนะครับ จุดมงกุฎ นะครับ วางแบตเตอเลี่ยนนะครับ มาที่จุดมงกุฎนะครับไถจาก หน้ามาหลังนะครับ ในลักษณะของครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับ ในลักษณะนี้นะ ครึ่งวงกลม เนาะครึ่งวงกลมนะครับ โอเค นะไถต่อไปนะครับ เอาให้เคลียร์ทรงนักเรียนเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าตำแหน่งไหนยังทำไม่เสร็จ ห้ามข้ามตำแหน่งนั้นๆเด็ดขาด นะครับ ห้ามข้ามตำแหน่งนั้นๆเด็ดขาดนะครับ ต่อมาจับแบตเตอเลี่ยนแบบที่หนึ่งหรือจับแบบปกตินะครับไถย้ำไปในตำแหน่งของจุดเชื่อมบริเวณด้านข้างที่เราขึ้น guideline มาแล้วนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับยืนบริเวณด้านซ้ายของลูกค้านะครับ ด้านซ้ายนะนะครับ จับแบตเตอเลี่ยนแบบที่สองนะครับ ให้น้องเงยหน้าขึ้นปกตินะครับวางแบตเตอเลี่ยนในตำแหน่งที่ ตัดแล้วหรือ guideline ที่ได้แล้ว จากนั้นเดินแบตเตอเลี่ยนมาด้านหน้านะครับ ตรงนี้แนะนำว่าเป็น ความยาวสักหนึ่งนิ้วนะหนึ่งช่วงนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วนะครับ เดินจากหลังมาหน้านะครับ ในลักษณะนี้เห็นไหมครับเศษผมในลักษณะนี้ปัดออกไปเนาะนะครับ ปัดออกไปในลักษณะนี้นะครับ จากนั้น guideline ที่เราตัดแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุด guideline ที่ทำเชื่อมไปบริเวณด้านหน้าในลักษณะนี้นะครับ เชื่อมไปในลักษณะนี้ เชื่อมไปในลักษณะนี้ แนะนำอย่าไถลากยาวทันที อย่าไถทีเดียว ขอเป็นทีละหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราได้มาแล้วนะครับ ครึ่งบริเวณนะครับ ที่อยู่ครึ่งวงกลมด้านหน้าแนะนำว่าให้เปิดฟันรองนะเปิดฟันรองเพราะเป็นส่วนด้านหน้าแล้วนะครับจับหน้านะครับนักเรียนไว้นะครับและทำในตำแหน่งต่อไปนะครับเรื่อยๆในลักษณะนี้นะครับ อ่าในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับว่าการทำงานในลักษณะนี้นะครับจะตัดความยาวในบริเวณด้านบนเนี่ยนะครับ ที่แตกต่างจากการตัดจากหน้ามาหลังนะครับหรือการตัดแบบ skinhead นะครับ skinhead เนี่ยจะตัดจาก หน้ามาหลังนะครับความยาวมันเนี่ยนะครับ จะหายไปทั้งหมดเลยตามเบอร์ฟันรองที่เรากำหนดไว้นะครับ จากนั้นนะครับถอดฟันรองแล้วเก็บไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้ได้เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาจัดการบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ guideline นะครับจากนั้นช้อนขึ้นมานะครับยกตัดไปให้มันเชื่อมกับบริเวณ guideline ที่เราทำไว้แล้วในส่วนด้านหน้าที่เราจะตัดออกไปในลักษณะนี้เห็นไหมครับ จากนั้นช้อนไปนะครับจัดการบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับหรือการตัดยกรอยเนี่ยให้เสร็จเลยนะครับตัดยกรอยให้เสร็จเลย นะครับ นี่นะฮะจากนั้นมายืนบริเวณด้านหน้านะครับช้อนนะครับแล้วก็ยกตัดนะครับปลายผมบริเวณด้านหน้าให้เรียบร้อย นะครับในลักษณะนี้ นะครับในลักษณะนี้เนาะก็คือการตัดจากด้านบนลงด้านล่างนะครับในลักษณะนี้นะฮะจะทำให้ขั้นตอนเนี่ยรวดเร็วได้เร็วมากนะครับเร็วมากๆนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเรามาขึ้น guideline กันนะครับบริเวณด้านข้างนะครับแนะนำใครที่ยังไม่ชำนาญจากจุดเถิกให้ใช้เป็นลูกแก้วก่อน นะครับลูกแก้วนะครับเฉียงขึ้นไป เฉียงขึ้นไป เฉียงขึ้นไปเฉียงขึ้นไปนะครับอ่าดูด้านข้างนะครับ เฉียงขึ้นไป เฉียงขึ้นไปนะครับ เฉียงขึ้นไปวางแนวสี่สิบห้าองศานะครับน้ำหนักนะครับทิ้งไปบริเวณด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับเปิดฟันรองนะครับแล้วก็ไล่ระดับในส่วนที่เป็นขอบผมนะครับให้มันมีความนวลกลืนกันมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้แนะนำว่าทำไว้สักนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนอย่าทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าถ้าเรานะครับทำงานยังไม่คล่องเท่าไหร่เนี่ยนะครับเรายังมีการใช้หวีเล็กนะครับในเรื่องของการควบคู่ในการทำงานอีกนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับใครสามารถเอาไปฝึกหรือต่อยอดได้เนี่ยนะครับจะไปฝึกในเรื่องของทรง skin fade ได้ได้ง่ายนะครับได้ง่ายเนาะอ่ะฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวขึ้น guideline ฝั่งนี้ นะครับ อ่านะครับ อ่าทีนี้เรามาดู guideline นะครับมาดู guideline ก่อน แนวอ่าแนวนี้นะครับต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นนะครับทรงนักเรียนเนาะจากนั้นเราจะเก็บเชื่อมเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเปิดฟัน ไล่ระดับ เปิดฟันไล่ระดับ นะครับจากนั้นใช้หวีนะครับ จะเป็น หวีใหญ่นะครับ เฉียง เก็บเฉพาะจุดในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ detail ของการเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ detail การเก็บรายละเอียดแล้ว นะครับ อ่าเก็บต่อนะครับ นะครับ ทำให้มันเชื่อมให้มันนวลให้มันเนียนให้มันกลืนกันนะครับทรงผมนักเรียนจะเป็นทรงผมที่ตัดยากมากนะครับลักษณะความนวลความกลืนเนี่ยนะครับจะเป็นขาวนวลกลืนในระยะสั้นๆนะครับในระยะสั้นๆนะครับในระยะสั้นๆ เก็บด้วยหวีใหญ่นะครับในส่วนที่ขอบผมมันหนานะครับหรือเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เรากำหนดขึ้นทรงไว้นะครับ ในเรื่องของการไถขาวเนี่ยมันแป๊บเดียวนะครับมันแป๊บเดียว นี่นะครับอันนี้เป็นเทคนิคการลบขอบนะครับเราก็เอาไปฝึกนะครับเพื่อที่จะต่อยอดตอนที่เราเอาไปตัดทรง skin fade นะครับเทคนิคการใช้คันโยกนะครับควบคู่กันนะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับเวลาไถขาวแนะนำ ถ้าจุดหนึ่งยังไถไม่เสร็จ ห้ามค่อมไปในตำแหน่งอื่นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า มันจะลายนะครับหัวมันจะลายเวลาเราเห็นหัวลายๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดอุปสรรคในการทำงานมากมากๆเลยนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับหรือนักเรียนใหม่นะครับ อ่า